ตักแก่ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาทดสอบนะคะ ทดสอบให้นักเรียน ลองร้องเพลงหน่วยการวัดนะคะ จากการที่ ครูได้สอนไปนะคะ ภายในเวลา 10 นาทีเรามาดูกันว่า นักเรียนชั้นป .3 จะร้องได้หรือไม่ คิดว่าได้ไหมคะ มาลองกันดูค่ะ
พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร10 มิลลิเมตรยาว1 เซนติเมตร100 เซนติเมตรยาวเท่า1 เมตรนะ1,000 เมตรมีขอบเขตใกล้ตา ยาว1 กิโลเมตรนะพวกเรามาต้องจำให้ดี
อีกรอบ
พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร10 มิลลิเมตรยาว1 เซนติเมตร100 เซนติเมตรยาวเท่า1 เมตรนะ1,000 เมตรมีขอบเขตใกล้ตา ยาว1 กิโลเมตรนะพวกเรามาต้องจำให้ดี
อ๋อปรบมือให้ตัวเองหน่อย ท่องจำได้ร้องได้นะคะร้องได้ภายใน 10 นาทีสุดยอดมาก แล้วก็ฝากเป็นการบ้านนะคะ ฝากเป็นการบ้านให้ร้องให้ได้ทุกคน โอเคนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย.